เออ ฮึบ อ่ะ นอนลง ชุบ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 
ตึงตะตะละละตะตึง ตึงตะตะละละตะตึง
ข่อยเว้าอยู่แต่เมื่อคืนนี่ คันเอามาอันเดียวจะอย่าเอามาให้เด้อ ต้องเอามาสอง เพราะว่าเขามันเริ่มสิฮู้ใจเขาแล้วไง เขาจะแย่งกัน บัดนี้ผู้นี้ยังมีแต่แย่งอ้ายบัดนี้
บ่คืออ้าย บ่คือน้องตีเด้ น้องตีจงๆ อยู่เด้ อันนี้ตีดีว่าซั่น
ไปไหม อาเด้ อาไปซื้อนมอยู่
ย่าโทรศัพท์เจ้าเข้ามา มาหั่น โอ้
ต้องมีเรื่องต้องคุยกันเฮา บ่ต้องมา บ่ต้องมาเฮ็ดจังซั่นดอก เบิ่ง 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 มันต้องมีแนวสิคุยกันเฮา
<laughs> เช็ดน้ำตาหน่อยนี่ เอานี่ นี่กระดาษ เอาตา เช็ดน้ำตาให้หน่อยนะ ตา
บ่ต้องมาตีสองหน้าสามหน้าดอก เสียงเมียง
ฮะ นี่ กาแฟ แซ่บแซ่บ บ่ได้ว่าหยัง <laughs> มันเป็นตาย้านเด้ เป็นห่วงข่อยเบิ่งแน่ <laughs> เพิ่นว่าข่อยน่ารัก เออ ข่อยก็เลยว่า ขอบคุณค่ะ ข่อยว่า เออ แซ่บแซ่บ
พระไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล
เฮาไปหม่องใดแม่นี่ เฮาขึ้นไปทางเทิงหรือไสนี่
ขอพรกับองค์พระเทพประทานพรที่อยู่ข้างในค่ะ เชิญค่ะ มาถึงจุดนี้เราเรียกว่าศาลาสมเด็จพุฒาจารย์
ศาลา
จะมีองค์พระนั่งเมือง
ศาลาสมเด็จพระพุฒาจารย์สนิท
องค์พระนั่งเมือง พระนั่งเมืององค์ใหญ่องค์กลางองค์นี้เป็นองค์พระประธานของวัด เป็นองค์พระคู่บ้านคู่เมืองของ
เอามีฮอดตำรวจเบิ่งหนทางติแม่ เอ้ย แม่ฮางเผิ้งใหญ่ ป๊าด มันคือฮางใหญ่แท้ ใหญ่แท้ ฮางเผิ้งแม่ มาซื้อคุณแม่แหน่เด้อจ้า
ถุงละ 20 ค่ะแม่ สามถุง 50 ค่ะ
บักม่วงมันบ่แม่
อร่อย
อร่อยเด้ติ เท่าไหร่จ๊ะ
20 คือกันค่ะ ใส่น้ำกันหนึ่ง เขาเรียกตั้งไหนล่ะ
ซื้อม่วงให้หลานกินกัน